อ้ายเฮ็ดหยังกินอ้าย
อย่าปาก อย่าปาก เว้าค่อยๆ เว้าค่อยๆ เดี๋ยวมันสิได้ยิน
เป็นหยังคือบ่ให้เว้าแฮง
เอ้า อ้ายเว้าสู่ฟัง โตอะ อย่าหาเว้าพื้นคนเด้อ
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวมันสิได้ยินเนาะ
หาเว้าหาว่าเลย
เอ้า นี่ หม้อมันสิได้ยิน
หม้อมันเป็นหยังล่ะหม้อ
ไกลๆๆๆ หม้อมันสิได้ยินบ่เนาะ
นี่หม้อมันมีหูบ่ มันเลยได้ยิน
แม่นแล้ว โตหาเว้าพื้นคน คันหม้อมันได้ยินน่ะ มัน เพราะหม้อมีหู
โอ้ย เว้ามาเป็นตาหน่ายเนาะ
เออ หม้อมีหู มันฟังฮู้เรื่องอยู่เด้ แต่มันเว้าบ่ได้ซื่อ
โอ้ย หม้อมีหูว่าติ
เออ นี่ มันมีหูคนเลย คันโตเว้าพื้นคนเนี่ยมันฮู้เด้เนี่ย มาซางวา เออ หม้อมีหูได้ยินนี่ เว้าแฮงหลาย เว้าค่อย
หม้อมีหูวะนี่แม่เนาะ
เออ เว้าค่อย อย่าปาก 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 เว้าค่อย เดี๋ยวหม้อมันได้ยิน
หม้อก็จะมีหู
นั่น บอกว่าแล้ว เว้าค่อย อย่าปากแฮง เออ มาซางวา เฮ้ย